ทางออกของทั้งสองประเทศระหว่างจีนและอินเดียคืออะไร จากสถานการณ์การปะทะกันระหว่างกองกำลังของจีนกับอินเดียบริเวณชายแดนเมื่อ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา สร้างความตึงเครียดทางการทูตและการทหารระหว่างสองประเทศนี้ทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดลามไปทั่วเอเชีย โดยที่อินเดียเนี่ยก็ได้เกิดกระแสการต่อต้านจีนจนนำไปสู่การเรียกร้องให้มีการบอยคอตสินค้าและบริการจากจีน การปลุกกระแสชาตินิยมย่อมไม่ก่อให้เกิดผลดีต่อทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอินเดียเอง วันนี้เราลองมามองจุดเชื่อมโยงว่าจะมีอะไรที่เชื่อมโยงระหว่างจีนกับอินเดียได้ แล้วทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดีกันอีกได้ ถ้ามองถึงเรื่องเทคโนโลยีแล้ว จีนและอินเดียยังจำเป็นต้องพึ่งพากัน แม้ว่าในขณะนี้จะมีสถานการณ์ตึงเครียดทางการทูตและการทหาร หลังจากการปะทะกันอย่างดุเดือดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา อินเดียได้นำเข้าสินค้าหลายอย่างจากจีนมากกว่าประเทศอื่นๆ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาทั้งสองประเทศได้เกี่ยวข้องกันในเรื่องของเทคโนโลยี โดยทางจีนได้ลงทุนหลายอย่างหลายพันล้านดอลลาร์ เพื่อก่อตั้งบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย ขณะที่ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนก็ได้ครองตลาดในประเทศรวมถึง TikTok ด้วยเช่นกัน จีนได้เข้าสู่วงการเทคโนโลยีของอินเดียด้วยการส่งสมาร์ทโฟนราคาถูกจากแบรนด์ Xiaomi และ Oppo รวมถึงการลงทุนในเทคโนโลยีสตาร์ทอัพในอินเดีย เช่นอาลีบาบาได้ลงทุนในบริษัทอีคอมเมิร์ซของอินเดีย Tencent ได้ให้การสนับสนุนบริษัทที่พัฒนาแอป Aura หัวเว่ยก็ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการช่วยสร้างโครงข่าย 5G ในอินเดียอีกด้วย และยังพบว่าบริษัทเอกชนของอินเดียมีนักลงทุนจีนเกี่ยวข้องซึ่งมีมูลค่ามากกว่าพันล้านดอลลาร์สหรัฐ อินเดียจึงถือเป็นกุญแจสำคัญของจีนในการที่จะเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีของโลก รวมถึงเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับโครงการ One Belt One Road อีกด้วย แต่เมื่อต้นปีนี้ อินเดียกลับส่งสัญญาณว่ากำลังดำเนินการเพื่อควบคุมอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นของจีน โดยในเดือนเมษายนรัฐบาลประกาศว่าการลงทุนจากต่างประเทศโดยตรงที่มาจากประเทศที่มีชายแดนติดกับอินเดียต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมด้วย ซึ่งรัฐบาลให้เหตุผลว่ามีจุดประสงค์เพื่อป้องกันการเข้าซื้อกิจการแบบฉวยโอกาสและเข้าซื้อในขณะที่กิจการต้องต่อสู้กับผลกระทบจากโควิด -19 สิ่งนี้ถือเป็นการมุ่งตรงไปยังจีน เพราะประเทศข้างเคียงอื่นๆที่มีขอบเขตชายแดนติดกัน ไม่มีประเทศไหนแล้วเข้ามาลงทุนในอินเดียนอกจากจีน แน่นอนการปะทะกันที่ผ่านมาไม่นานนี้ระหว่างจีนกับอินเดียทำให้เกิดกระแสต่อต้านจีนมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่การเรียกร้องให้คว่ำบาตรผลิตภัณฑ์และบริการจากจีน แอปพลิเคชันล่าสุดที่โด่งดังและถูกดาวน์โหลดจากคนนับล้านในอินเดียที่ชื่อว่า Remove China Apps ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น แต่ Google ก็ได้ดึงออกจาก App Store ไปเรียบร้อยเนื่องจากละเมิดข้อกำหนดของทาง Google เอง Global Times ได้ให้ความเห็นว่า หากอินเดียยอมให้ความเป็นชาตินิยมกระจายไปจนกระทบต่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มันจะส่งผลด้านลบไปกระทบต่อเรื่องของการลงทุนเศรษฐกิจในประเทศอีกด้วย เพราะอย่างไรก็ตาม อินเดียยังต้องพึ่งพาจีนแทบทุกอย่าง ตั้งแต่เครื่องจักรกล อุปกรณ์โทรคมนาคม อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกประเภทไปถึงส่วนผสมของยา ทำให้เป็นการยากที่อินเดียจะลดการพึ่งพาจากจีนได้อย่างสมบูรณ์ และการตัดจีนออกไปนั้นอาจหมายถึงความสูญเสียในด้านธุรกิจการงานของชาวอินเดียอีกด้วย ดังนั้นหากทั้งสองประเทศมองถึงความร่วมมือทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจร่วมกัน ที่จะก้าวไปด้วยกัน และอินเดียคือสะพานสำคัญที่เชื่อมให้จีนทำโครงการ One Belt One Road ได้สำเร็จแล้วก็เศรษฐกิจของอินเดีย ปากท้องประชาชนชาวอินเดียย่อมดีขึ้นแน่นอน และยังช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพภายในภูมิภาคเอเชียอีกด้วย และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าถ้ามองตรงกันข้าม มองในแบบของสหรัฐอเมริกา นี่จึงเป็นจุดที่สหรัฐจึงจำเป็นที่จะต้องดึงอินเดียเข้าไปเป็นพวกให้ได้ เพื่อจะขัดขวางโครงการใหญ่ โดยเฉพาะ One Belt One Road ของจีนนี้ ก็หวังว่าทั้งสองประเทศจะมองเห็นจุดนี้ร่วมกัน และตกลงจับมือกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับเศรษฐกิจต้องรู้ The Economy Chapter สวัสดีครับ